เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
เพื่อนๆพวกมึงเคยดูละครไทยไหม
ละครไทยเหรอดูเกือบทุกแนวนะเพราะว่าเมียกูเปิดให้ดูบ่อยกูก็แอบดูทีวีบ้านไอ้กล้ามบ่อยเหมือนกัน โอ้โหไปแอบดูตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยหลายตอนแล้วแอบดูจนมันอวสานไปหลายเรื่อง
ไปซ่อนอยู่ตรงไหนของบ้านในกลามเนี่ย
ซ่อนอยู่ใต้โซฟามันไม่รู้ตัวหรอกเออทำไมหลายโยงพูดถึงละครไทยทำไม
เออนั่นแหละเคยดูละครไทยแล้วรู้สึกแบบว่าขัดใจบ้างไหมขัดหูขัดตาดูแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันทำแบบนั้นทำไมวะคนปกติทั่วไปเขาไม่ทำกันนะเนี่ยดูแล้วแบบว่าอะไรของมันวะผู้กำกับเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยงั้นเยอะเลยโยงโคตรเยอะนะมีหลายตอนเลยใช่บางทีดูแล้วรู้สึกแบบว่าโคตรหงุดหงิดกูอยากจะเข้าไปอยู่ในเรื่องซะเองเลยเข้าไปทำอะไรเข้าไปหอมแก้มนางเอก
ชั่วร้ายยิ่งนักเพื่อนเราเออนั่นแหละยกตัวอย่างเช่นเอาไว้มองไม่เห็น
อะไรคือมองไม่เห็น เฮ้ยพ่อค้าอาวุธของที่สั่งน่ะเอามาหรือยังได้มาครบแล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่าแต่เงินน่ะได้เอามาไหม รู้ไหมว่าถามใครอยู่เนี่ยเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงระดับข้าซะอย่างแต่ระหว่างที่แกมานี่ไม่มีใครแอบตามมาใช่ไหมจะมีได้ยังไงนี่มันเป็นการค้าอาวุธแบบผิดกฎหมายนะเว้ย เอองั้นก็ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยว่าแต่สินค้าของแกนะคุณภาพดีหรือเปล่าสมราคาที่คุยไว้ไหมมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนี่ผลิตมาจากโรงงานสุขสงบศพสีชมพูฟูดเลยนะเออถือว่ามีความน่าเชื่อถือที่สูงอยู่เพราะเห็นว่าทำการค้าอาวุธมานานประมาณสิบปีแล้วนี่ถูกต้องแล้วบักจอร์จข้ามันมืออาชีพเฮ้ยรู้สึกแปลกๆว่ะเหมือนมีใครอยู่แถวนี้แกคิดมากไปเองแล้วบักจอร์จมันจะไปมีได้ยังไงวะข้าดูดีแล้ว ปลอดภัยไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอกเออเออแต่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะเหมือนมีใครจับตาดูพวกเราอยู่หลอนไปเองการทำอะไรเสี่ยงๆมันก็ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นแหละเออนั่นสินะมันคงเป็นเพราะว่าข้าคิดมากไปเอง เฮ้ยเสียงอะไรวะไม่รู้เหมือนกันเสียงน่าสงสัยอยู่แถวนู้น
จวบจวบ
ไหนลองมาดูหน่อยสิเป็นไงมีใครแอบดูอยู่ไหม เฮ้ยก็ไม่มีใครนะแปลกว่ะแปลกมาก
กูอยู่นี่
ข้าว่าสถานการณ์ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเรารีบซื้อขายอาวุธเรารีบเผ่นไปจากที่นี่กันเถอะเออดีเหมือนกันถ้าเกิดมีใครมาเห็นข้าวละแย่เลย อ่ะตกลงราคามาทั้งหมดสองร้อยล้านเฮ้ยหลอนว่ะเหมือนมีคนแอบฟังอยู่เลยเออรู้สึกเหมือนกันเอ้ยว่าแต่ทำไมกูมองไม่เห็นมึงวะเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยบักจอดหายไปไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นมึงอะ
แล้วก็มองไม่เห็นกันซะอย่างนั้นคนแอบฟังก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละแต่ว่าดันไม่เห็นพวกมันไม่เห็นเว้ยแต่ชาวโลกเห็น
เออเคยเห็นอยู่เหมือนกันกูนี่งงเลยอะไรทำไมถึงไม่เห็นวะบางทีโผล่หัวออกมาครึ่งนึงและบางทีตกใจเหยียบนั่นเหยียบนี่ก็ยังไม่รู้ว่ามีคนแอบฟังอยู่นี่มันโง่หรือโง่
กูว่าโง่
เออแล้วมันก็มีเรื่องนี้ด้วยเว้ยเรื่องผู้หญิงปลอมตัว
อะไรนะผู้หญิงปลอมตัว
มันจะประมาณนี้ อ้าวเฮ้ยนี่ใครละเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนอ๋อคุณชายโกรนครับอันนี้เป็นเด็กฝึกงานใหม่ของฟาร์มเราเด็กฝึกงานใหม่เหรอชื่ออะไรล่ะเราน่ะดิฉันเอ้ยผมชื่อพงษ์ฮะ ชื่อเหมือนพ่อไอ้แว่นเลยว่ะทำไมไม่บอกว่าชื่อเหมือนหมอพงไปเลยล่ะแบบนี้มาสะใจกว่าอ๋อนี่เราเป็นผู้ชายเหรอเนี่ยพูดจาแปลกๆนะใช่ค่ะเอ้ยฮะผมเป็นผู้ชายฮะอ๋องั้นเหรอผู้ชายผู้ชายไหนขอดูหน้าหน่อยดิอุ้ยเขินเป็นผู้ชายจะเขินทำไมวะแค่มองหน้าโอ้หน้าหวานนะเนี่ยเราหน้าคล้ายผู้หญิงเลยหน้าตาน่ารักขอบคุณมากฮะใครก็ชมผมแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กเออเออว่าแต่ผู้ชายจริงเหรอวะเนี่ยจริงฮะจริงผมเป็นผู้ชายฮะอืมผู้ชายเสียงก็ดูหวานๆนะนี่แบบว่าช่วงนี้เจ็บคอฮะ <coughs> มีแบบออกอาการโชว์ ผู้ชายอะไรวะทำไมมีนมด้วยอ๋อคือแบบว่าผมเล่นกล้ามมาฮะเล่นกล้ามนี่เล่นกล้ามเฉพาะส่วนหรือยังไงวะทำไมมันบวมแค่ส่วนนี้ใช่ฮะเล่นกล้ามเฉพาะส่วนอ๋ออ๋อเข้าใจแล้วขอจับดูกล้ามหน่อยนะเฮ้ยไม่ได้ฮะผมหวงโอ้โหนี่ต้องผลักกันขนาดนี้เลยเหรอวะเป็นผู้ชายเหมือนกันแท้ๆจะมาหวงเนื้อหวงตัวทำไมคือคือว่าผมไม่ชอบโดนตัวผู้ชายฮะโหแปลกว่ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมกูมีความรู้สึกแปลกๆวะแปลกยังไงล่ะครับคุณชายโกรนเฮ้ยขาวกูมีความรู้สึกเหมือนกับว่ากูชอบเขาอะนี่กูผิดปกติหรือเปล่าวะกูชอบผู้ชายฮะจริงเหรอครับคุณชายโกรนเข้าใจผิดหรือเปล่าเฮ้ยไม่รู้ว่ารู้สึกแปลกๆพอมองเด็กใหม่แล้วกูรู้สึกว่าชอบเขาทั้งๆที่เขาเป็นผู้ชายกูว่ากูต้องผิดปกติแน่ๆกูเป็นกระเทยไหนขอกูดูหน้ามึงหน่อย ถุย อียังวะเฮ้ยแปลกว่ะกูชอบผู้ชายแต่กูไม่ชอบมึงดีแล้วครับขอบใจมากคุณชาย นี่มันอะไรกันเนี่ยกูชอบเด็กใหม่ที่เป็นผู้ชายผมเป็นผู้ชายฮะ
เฮ้ยเออใช่เลยว่ะโลกรู้ว่าเป็นผู้หญิงไว้แต่ว่าพระเอกไม่รู้ไม่ใช่แค่พระเอกนะครอบครัวพระเอกด้วย
เปิดกันทั้งตระกูลว่าแต่มารวยกันขึ้นมาได้ไงวะสงสัยถูกหวยหรือว่ายิ่งเปิดยิ่งรวย
ไม่รู้เหมือนกันแล้วทีนี้พอตอนจบรู้ว่าที่แท้จริงแล้วเป็นผู้หญิงนี่มันอายกันบ้างไหมเนี่ยแบบว่าโอ้ยที่ผ่านมาทำไมกูปึกแท้
ไม่รู้อ่ะกูว่าพวกมันไม่สำนึกหรอกถามตัวโคตรฉลาดนักหนานะแต่ไม่รู้ว่าอันไหนผู้หญิงผู้ชายเออทีนี้มันยังมีละครแบบนี้อีกเว้ย
ยังไงวะ
เป็นแบบละครแนวสยองขวัญน่ะไหนเล่ามาสิ
เฮ้ยพี่จอร์จคะแถวนี้น่ากลัวจังเลย
ใช่พี่ก็กลัวเหมือนกันน้องปกโป๊กบรรยากาศแถวนี้น่ากลัวมากไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาบ้างแถวนี้หรือเปล่าวะที่เขาบอกว่ามีผีกระสืออาละวาดเฮ้ยไอ้กล้ามมึงพูดทำไมเนี่ยคนยิ่งหลอนๆอยู่
โอ้ยหนูกลัวจนแว่นสั่นแล้วค่ะ
กูพูดความจริงแถวนี้น่ากลัวมากนะเว้ยพวกมึงก็ระวังตัวให้ดีล่ะ
เฮ้ยนั่นเสียงอะไรนะพี่จอร์จ
เฮ้ยระวังนะเว้ยชักท่าไม่ค่อยดีแล้วเหมือนจะมีอะไรอยู่บนบ้านคนน่ากลัวเลยว่ะบ้านใครวะ ไอ้จอร์จแล้วมึงเดินเข้าไปทำไมกูสงสัยโอ้ยกลัวจังเลยมีใครอยู่ไหมครับเอาไอ้นี่มึงบ้าเปล่าวะ
มีคนอยู่ไหมพี่จอร์จ
เฮ้ยน้องปอปอไม่มีใครอยู่บ้าน
โอ้ยใจหายใจคว่ำหมด
ไอ้จอร์จมึงจะแยกตัวเดินออกไปทำส้นตึกอะไรเนี่ยก็กูกลัวไอ้นี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่กล้ามมันเหมือนมีอะไรอยู่ตรงต้นไม้อะ
เฮ้ยน่ากลัวว่ะมีอะไรหรือเปล่าวะไอ้จอร์จมึงคิดว่าไงกูไม่รู้กูโคตรกลัวเลยตอนเนี้ยขอกูดูหน่อย ไอ้จอร์จแล้วมึงจะเดินเข้าไปทำไม
พี่จอร์จทิ้งพวกเราอีกแล้ว
ไม่ได้ทิ้งแต่พี่กลัวพี่เลยเดินมาดูโอ้ยกูละปวดหัวเฮ้ยไม่มีอะไรค่อยยังชั่วหน่อยโอ้ยใจหายใจคว่ำกูหรอกที่ต้องใจหายใจคว่ำเพราะมึงเดินไปดูนี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่กล้ามมันมีเสียงอะไรอยู่ในบ่อน้ำก็ไม่รู้อะ
ไหนไหนเสียงอะไร ไอ้จอร์จมึงเอาอีกแล้วมึงจะเดินไปดูทำไมกูสงสัย
เวรกรรมพี่จอร์จมาปรึกษากันก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
กูควรจะกลัวเรื่องอะไรก่อนดีเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ควายร้องอยู่ดีๆควายก็ร้อง
นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องเดินไปดูควายกูสงสัย
แห่ผีบีบคอเอื้อ
เฮ้ยปกปก
อะเฮือ
ปกปก โทษน้องปกปก เนี่ยโคตรเลวร้ายเลย
เออเลวร้ายของจริงในหนังผีมันจะต้องมีคนโง่ๆแบบว่าเจออะไรน่าสงสัยเดินเข้าไปดูเฉยเลย
สงสัยมันไม่รู้ตัวมั้งว่าตัวเองอยู่ในหนังผีและที่สำคัญนะเว้ยไอ้คนแบบนั้นมักจะตายทีหลังเพื่อนไอ้คนที่ไม่น่าตายก็ดันตายก่อนเสมอ
เห็นโคตรบ่อยเลยแหละแต่ก็มีบางเรื่องเหมือนกันนะเหมือนกับว่าผู้กำกับเขาแค้นไงให้ไอ้คนประเภทขี้สงสัยตายก่อนประมาณว่าเอาใจคนดูสะใจคนดู
เออก็สะใจจริงๆนั่นแหละที่จริงยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะเว้ยละครไทยแบบว่าโคตรขัดใจอ่ะ
เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ก็เท่านี้ก่อน